เลือกเอางัวงามครับราคาถูกๆราคาเกษตรกรจับต้องได้เหมือนเดิมครับพี่น้อง
นี่นะ
บรรยากาศคุ้นเคยครับมื้อนี้พบกันที่คอกของน้องก้องนาเชือกครับพี่น้องน้องไส้เท่าเงาะครับบ้านอยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับพี่น้องบ่เสียเวลาครับทักทายกับน้องก้องได้เลยครับผมน้องก้องสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับเป็น
สวัสดีอ่า
จัดโปรต้อนรับสงกรานต์เนาะ
เอฟซี ครับผม สวัสดี เอฟ ซี ของพี่ท้าวเงาะผู้หากินหมานนะครับ
ครับผม
มื้อนี้ผมกับมีงัวราคาเกษตรกรจับต้องได้มาฝากคือเก่าครับ
ครับผม
แม่ลูกกับหมื่นกว่าบาทครับบ่ถึงสองหมื่น
แม่ลูกหมื่นกว่าบาท
แม่นครับบ่ถึงสองหมื่น
ลูกปูลูกแม่นี่
ลูกตัวแม่ครับ สีแดงครับ
ลูก ลูกตัวแม่สีแดงหมื่นกว่าบาท
ครับ
โอ้พี่น้องราคาคือถือกักแต่พี่น้องเอา
อ่า ครับผมสำหรับพิกัดกระตั้งอยู่ที่บ้านวังหินตำบลหนองแดงอำเภอนาเชือกจังหวัดมหาสารคามนะครับ
ครับผมการรับกัน
อ่าอยู่ใกล้ๆพี่ท้าวเงาะเนี่ยครับการรับประกันตำหนิของผมกันหนึ่งเดือนครับผม
แม่บ้านอยู่ หนึ่งเดือนครับพี่น้อง
หน้าแดนหางดอกสองสุดมดลูกออกขาถกรับประกันหนึ่งเดือนครับแล้วก็
การขนส่งแล้วครับผม
การขนส่งก็ส่งฟรีร้อยกิโลเมตรเลยครับ
ส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกแต่ส่งได้ทั่วไทยเอางวดราคาเกษตรกรนะครับพี่น้องเอาบ่เสียเวลาครับไปตัวแรกแหกมาเลยครับผม
แม่นครับ อ่าตัวแรกเอาเป็นแม่ลูกครับผม
เป็นแม่ลูกลูกสาวนี่ติคมนี่ติ
แม่นครับพวกนี้ครับเนี่ย
อย่าว่าหมื่นกว่าบาทเด้อ
ครับแดงๆเลยครับ
เอาก่อนเด้ <laughs> เอาพี่น้องแม่ลูกลูกสาวป้าดแม่สีแดงเลยนะครับแต่ว่าลูกแห้งแดงครับ
ครับ เราไปทั้งหมด
แดงแป๊ดเลยเนาะ
ครับผมนี่
โอ้พี่น้องแดงจนแสบตาครับลูกสาวแดงบูด
นะครับ ตัวนี้แม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองนะครับแม่สูงอยู่ที่ร้อยสามสิบห้าครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบห้าเนาะเป็นลูกตัวที่สอง
ลูกสาวเพิ่นได้อ่าสามเดือนกว่าสี่เดือนครับผม
ลูกสองเออลูกสาวประมาณสามจะเข้าสี่เดือนตำหนิมีหม่องไหนบ้างครับผม
แม่นครับ บ่มีตำหนิครับผมรับประกันตำหนิครับ
เอาโคมแรกแหกหมาเลยครับเปิดราคาเลย
ผมนี่เปิดไว้หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
แม่นครับผม
เอาพี่น้องโอ้ยพี่น้องแม่ลูกลูกแม่ราคาหมื่น
ส่งฟรีให้พร้อมร้อยโลเลยครับราคาเนี่ย
ต่อได้อีกบ่
กานำใจกันได้อยู่ครับค่ากาแฟครับแม่นครับ
ได้เนาะเอาพี่น้องพ่อได้คุยกันกับบ่ต่อบ่ได้กับบ่ได้เว้ากันแต่ว่าก็สิบ่ได้หลายนะพี่น้อง
นี่ครับ นะครับ
ห้องพันบ่หลาย
แม่นครับบ่ได้ผ่านหลายครับ
เอา บางคนมักหลายบ่ต่อเลยก็มีครับพี่น้องส่งเลย
แม่นอันนี้จับได้ครับ แม่นครับถ้าค่าส่งกับพันกว่าแล้วครับเนี่ยอันนี้คือส่งกันที่หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับ
หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นเท่าไหร่ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้อง
ครับผม
บ่ถือตัวละหมื่นแถมราคานี่ต่อรองได้แล้วก็
แดงซ้ำๆนั่นนะครับในลูกอะ
ส่งฟรี หนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกครับแต่ส่งได้ทั่วไทย
ครับ ครับผม
เอาสำหรับผู้ใดอยากซื้อเป็นเงินเก็บเงินออมเงินฝากครับให้ลูกหลานก็ได้ครับพี่น้องนี่
จับได้ใบได้เลยครับเนี่ยหูนะครับเนี่ย
อ่าเชื่องเชื่องครับพี่น้องสวยๆตำหนิไม่มี
ครับ
ตัวต่อไป
ตัวต่อไปเป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกแรกครับ
เอาแม่ลูกลูกแม่ลูกแรกพร้อม
แม่นครับ
ลูกพ่อเดือนไปแล้วนี่
ลูกได้ยี่สิบมือครับ
ลูกสาวได้ยี่สิบวันป้ามันมันบ่ห่วงลูกเนาะขนาดว่า
แม่นครับผม บอครับบ่หวงเลยครับบ่หวงลูกเด้
เออเขาต้องออกลูกกับจับได้ใบได้เด้อพี่น้อง
แม่นครับอ่าครับผม
อ่ะนี่ครับตัวแม่แม่แดงบูทครับแล้วก็ลูกสาวได้ได้เดือนหนึ่งเออบ่ได้พ่อ
แม่ได้ยี่สิบมือครับผมได้ยี่สิบมือ
ได้ยี่สิบมือ
นะครับ
ลูกลูกพ่อใดพ่อลูกปะ
ลูกบ้านๆเนี่ยนะครับ
ลูกบ้านๆเฮานี่เนาะเอาง้อบ้านๆเฮานี่แหละครับพี่น้อง
นะครับ นะครับเนี่ย
นี่ลูกสาวครับได้อ่ายี่สิบวัน
ครับ
เป็นลูกตัวเมียหนังย่นๆแบบนี้แหละครับ
ลูกแรกนะครับเนี่ยตัวนี้
ลูกแรกเนาะ
แม่สูงร้อยที่ร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดนะครับ
แม่สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปด
แม่นครับจับได้ใบได้หูครับ
อ่าพี่น้องขนาดว่าเป็นแม่ลูกอ่อนนะพี่น้อง
แม่นครับ
ก็เชื่องครับว่าให้ จับได้บายได้โคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่
คมนี่เปิดไว้สองหมื่นห้าร้อยบาทครับ
สองหมื่นกับอีกห้าร้อยบาทพี่น้อง
เป็นลูกแรกครับตัวนี้มันเป็นลูกแรก
เป็นแม่ลูกแรกแม่สดลูกสวย ต่อได้อีกได้พี่น้องต่อได้อีกแล้วก็ส่งได้
ครับ
อ่า
ฟรีให้ร้อยโลครับ
อ่าส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตรแรกนี่กำลังกินนมครับ ตำนี้โมมี่นะครับเนาะ
ครับบอมีตอนนี้ครับ
สองหมื่นกับอีกห้าร้อยครับผู้ใดมาของถือครับคลิปนี้ห้ามพลาดเลยครับ
นะครับ
ส่งในทั่วไทยครับผู้ใดมีลูกสาวโทรมายังลดได้หลายนะครับพี่น้องนุ่มสดครับ
<laughs> ครับ
ต่อไงลดไงเอาตัวต่อไปแล้วครับผม เอาต่อไปโคมที่สามครับผู้ใดมักใหญ่ๆยาวๆแล้วก็ลูกน่าจะเป็นลูก
ครับผม บีบครับผมเป็นบีบน่าจะเป็นผสมบีบมากแหละครับแมน
บีบมาสเตอร์เนาะ พี่น้องมันผสมบีบครับลูกตัวดีเลยครับแขนดีหนังหนาดี
แมนครับผม ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวแม่ลูกที่สองแม่สูงอยู่ที่ร้อยสี่สิบห้าครับผม
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าแม่นี่
ลูกสาวได้สี่เข่าสองเดือน
อ่างใหญ่ แต่ว่าโอ้ประทัดมัก
ลูกตัวแม่นะครับเนี่ยไม่เป็นตัวผู้นะครับ
แม่ว่า แม่ว่าคักแล้วลูกสาวเบิ่งพี่น้องลูกน่าเป็นลูกผสมของบีบมาสเตอร์ครับ
แมนแมนครับผม
มันหล่นมาตัวนี้
ล้นครับผม
เนาะ
ล้นเลยครับ
คือจังหล่นธรรมชาตินี่แหละครับพี่น้อง
แมนครับผม
บีบมาสเตอร์
ครับ
อ่ะอ่ะพี่น้องตัวนี้แม่จ่ายลูกสวยๆครับพี่น้อง
เบอร์สามครับเนี่ย
เป็นเบอร์สามลูกนี่เป็นลูกของน่าจะเป็นลูกของบีบมาสเตอร์นะครับพี่น้องอ่า
แมนครับ
มันผสมบีบมาสเตอร์สวยๆครับ หนังหนาๆตันๆแบบนี้ครับพี่น้องอ่ะนี่ยางมาให้พี่น้องเบิ้งครับเอานี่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 เบิ้งแผ่นหลังลูกซะ พี่น้องนี่ แผ่นหลังแตกๆกว้างๆอ่าแค่สองเดือนเนาะตัวนี้เนาะ
แมนครับสองเดือนครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าใส่ใหญ่เลยครับคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
คมนี่เปิดไว้ สามหมื่นห้าพันห้าร้อยครับผม
สามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท
แม่หนาตันนะครับเนี่ยตัวเนี้ย แม่นครับ
แม่เพิ่นกับตัวดีนะครับพี่น้องตัวใหญ่ลำตัวยาวครับหนาใหญ่สูงร้อยสี่สิบห้าบูทครบเครื่อง
แม่นครับ ผมก็ว่ามันบีบแหละครับเนี่ย
ไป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 สะดือกระดำครับพี่น้องนี่บีบมาสเตอร์เบื้องไทยครับ
ผสมบีบมากแล้วเนี่ย แม่นครับ
โอ้สองเดือนแม่ตัวใหญ่เลยครับพี่น้อง
ครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
แม่นครับ ลูกตัวที่สองครับ
ครับ อ่าสุดกลุ่มครับถึงตัวละหมื่นกว่าบาทครับพี่น้อง หนึ่งหมื่นเอ้ยสามหมื่นห้าพันห้าร้อยบาทเนาะ
แม่นครับ
ต่อรองได้แล้วก็บักไกลกับส่งฟรีครับพี่น้องสวยๆเลยเอาตัวต่อไป โคมต่อไปเป็นเป็นโคมที่สี่เนาะโคมนี่เนาะ
แม่นครับ
โอ้เป็นแม่อ่าเป็นสีนวลๆนะครับ ขาวนวลแต่ว่าลูกแดงบูดครับ
ครับหนาไงครับตัวนี้
เป็นเป็นหัวโลนบ่ลูก
ลูกกับบ่บ่ล้นครับเป็นหลุนครับคันผู้ใดมักล้นจี้ไว้ล้นเลยครับเนี่ย
บ่ต้องโลนมาได้เนาะเพราะว่า ครับพี่น้องลูกตัวใหญ่เลยครับ ลูกลูกสาวพอใดพ่อลูกบ่
ลูกสาวสติงเล่ครับ
สติงเล่จักเดือนละครับตัวนี้
ตัวเนี้ย ได้สี่เดือนครับ
สี่เดือน
สี่เดือนกว่าครับผม
ลูกแรกบ่ลูกสอง
เป็นลูกสองครับ
ลูกสองเนาะลูกสาวนี่แดงโบ๊ทครับตัวใหญ่แข้งขาใหญ่นะครับ
แม่นครับ
ลูกสาวสูงประมาณร้อยสามสิบเลยบ่
ได้ครับผม
แม่สูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกครับแม่ร้อยสี่สิบบวก
แม่สูงร้อยสี่สิบบวกบวกอ่ะตีตามไว้แล้วกัน
แม่นครับ
ลูกสาวประมาณร้อยสามสิบลูกสาวสติงเล่
ครับ
แม่ผสมไหมครับตัวนี้
แม่ผสมแล้วเนี่ยครับ
แม่ผสมพอไดครับ
ผสมมีใบอยู่ครับ แต่ว่าผมจำไว้
โอ้ ผสมใบหลอดเนาะ
แมนครับมีใบหลอดครบครับ
เอาซื้อสองรุ่นสามโคมใหญ่นะครับพี่น้องโคมนี่สวยๆเลยครับ
ครับ อ่าครบไงครับตัวนี้
อ่ะลูกตัวดีเลยครับ ลูกสติงเล่เนาะ
ครับ
อ่าตัวใหญ่แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
แมนครับหนาไงเลยครับตัวนี้
โคโคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับ
ผมนี่เปิดไว้สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทซื้อสอง
แมนครับ
ลุ้นสาม
แมนครับ
สวยๆเลยเนาะ
แมนครับ
อ่ะพี่น้องนี่สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับพี่น้องต่อรองได้เนาะ
แมนครับต่อรองหน่อยครับ
ต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องบ่ไกลส่งฟรีนะครับ ลูกตัวดีแล้วครับสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
ครับ
ตำหนิไม่มีแม่ก็ผสมนะครับผสมใบ เอกสารใบหลอดนี่ครบนะครับพี่น้องสวยๆ โบททั้งแม่ทั้งลูกนะครับพี่น้องนี่โคมนี่แหละครับสามหมื่นกว่าบาท ถูกตัวละหมื่นกว่าบาท
แมนครับ
ถูกตัวละหมื่นหมื่นแปดเนี่ยพี่น้อง
แต่ว่า หนาใหญ่เลยครับเนื้อหนังหนาดีครับ
แต่ว่าเดเดเนื้อหนังดีเนาะตัวนี้เนาะแขนดี
แมนครับ
อ่ะพี่น้องสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยครับ
ทางนี้จังสีชัด
คมที่สี่เนาะคมนี่เนาะ
แมนครับ
ต่อไปคมที่ห้าครับพี่น้อง ต่อไปโคมที่ห้าเด็ดเด็ดเลยครับพี่น้องแม่ลูกลูกแม่แดงแดงเข้มเข้ม ลูกสาวพอไหนครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกสาวบ้านๆนี่นะครับ
ลูกสาวบ้านๆเลยเนาะแต่ว่าแข้งขาใหญ่ครับ
ครับผม แมนครับแต่ว่า
แดงบูด อ่าสูงประมาณร้อยสามสิบ
หนาดีด้วยครับตัวนี้
บวกบวกครับหนาใหญ่
ตะลูกวันนี้ตะลูกวันนี้สองร้อยสามสิบบวกเลยครับ
แม่ลูกสาวสูงร้อยสามสิบบวกครับ
แมนครับแม่นี่ร้อยสี่สิบห้าคนละครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้า
แมนครับ
ใส่ใหญ่ๆอ่างใหญ่ๆครับแดงบูด
แม่ผสมสติงเล่นะครับตัวนี้
แม่กับผสมสติงเล่เนาะ
ได้เดือนกว่าแล้วครับแมน
อ่ะพี่น้อง
ลูกสาวเพิ่นได้หาเดือนกว่า
เป็น แม่มันตัวใหญ่เด้อครับพี่น้องแดงทั้งแม่ทั้งลูกสวยๆแม่สูงประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกบวก ลูกสาวสติงเล่แม่ผสมได้จักเดือนแล้วครับ
ได้เดือนกว่าครับ
ในเดือนกว่าเนาะซื้อสองลุ้นสามครับสวยๆแม่ลูกลูกสาว
ครับ
แล้วก็แม่ก็ผสมให้ อ่ะคมนี่เปิดราคาเท่าไหร่ครับผมซื้อสองลุ้นสามคมยังไง
เปิดไว้สี่หมื่นห้าพันบาทครับ
สี่หมื่นห้าพันบาท
ไงนะครับอยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับตัวนี้
อันนี้ลูกสาวกับตัวใหญ่แล้วแม่ก็เกือบร้อยห้าสิบครับพี่น้อง
หนาครับไข่หนาทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับ แม่นครับ
แต่ว่าประกันไปที่ร้อยสี่สิบห้าแล้วกันเนาะ
หนาไงครับเนี่ย
เป็นงวดตัวใหญ่แดงพี่น้องเมืองไทยลูกครับนั่นหนา สี่หมื่นห้าพันห้าร้อยต่อรองได้แล้วก็ส่งฟรีได้ครับพี่น้องไม่ไกลส่งฟรีได้ครับ
แม่นครับ
อ่า นี่ครับสวยๆครับประกันความใหญ่ความแดงนะครับพี่น้อง
แม่นครับ
สวยๆ
ผมใหญ่อีหลีครับตัวนี้
ปกติตาตาแม่ทองกับสี่หมื่นกว่าคนนี้เนาะ <laughs> พี่น้อง
แม่นแต่แม่ท้องกับสี่หมื่นกว่าแล้วครับอันนี้ลูก
เออพี่น้องนี่ตามปกติรุ่นนี้คือถ้าแม่ทองคือสี่หมื่นกว่า
หนาใหญ่อีหลีครับตัวนี้ แม่นครับ
อันนี้คือได้ทั้งแม่ทั้งลูก
แม่นครับ
แม่กับผสมให้ใกล้สิตัวท้องได้แล้ว
แม่นครับ
อ่าสุดคุ้มแล้วครับสี่หมื่นกว่าบาทถูกถูกตัวละสองหมื่นน้อยๆ
แม่นครับ
ต่อรองได้แล้วก็
อยากให้มาเบิ่งตัวจริงครับตัวเนี่ย
มันใหญ่ <laughs> พี่น้อง
ใหญ่อีหลีครับแม่น
ลูกสาวที่ทอแม่แล้วครับพี่น้องเอา
แม่นครับ
สวยๆเอาตัวต่อไปเลยครับผมเดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพาพี่น้องเข้าสู่โหมดวัวท้องราคาเกษตรกรครับแม่อ่างแดงแดง
ครับ
แดงโบ๊ทนะครับพี่น้องเครื่องเพศดำ
ตัวนี้เป็นแม่แม่นครับตัวนี้เป็นแม่ท้องอ่าหกเดือนครับผม
ท้องหกเดือน
ท้องหกเดือนครับ
ก็พอไหน
กับไอ้
มีไปวะ
ทศพล
ทศพล วายแซดหนึ่งหนึ่งหกโอ้ทับพอดีพร้อม
แมนแมน แมนครับทศพลแล้วอ่าความสูงมันอยู่แปดแปดร้อยสี่สิบปุ่นแหละครับ
ประมาณร้อยสี่สิบบวกลบแล้วกันเนาะแต่ว่างวดตัวนี้เป็นงวดตัวอ่างดีเนาะ
แมนครับโบสครบเครื่องนะครับเนี่ย แมนครับผมหกเดือนแล้วครับ
ครับหนาดีครับพี่น้อง หนาดีครับพี่น้องเลยที่สำคัญคือโบสครับโคนหางใหญ่ๆท้องหกเดือนตี
แมนครับ แมนครับ
เอาลอกกินน้องได้เลยตัวนี้
รอกินน่องเลยครับเนี่ย
อ่ะสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกลบครับใครต้องการบัวท้องครับ
แมนครับ
อ่ะใกล้จะคลอดแล้วครับพี่น้องหกเดือนแล้ว
อ่างไงอ่างดีครับตัวเนี้ย
อ่างอ่าง
ผู้ใดมักอ่างอ่างงัวดูกหมูครับเนี่ย
งัวดูกหมูเนาะ <laughs> ปฏิบาอยู่ครับพี่น้องงัวดูกหมูครับ
แมนครับผม อืมผู้ใดมักอ่างอ่าง
เอาท้องหกเดือนอ่างอ่างสูงร้อยสี่สิบเปิดราคาเท่าไหร่
สองหมื่นสี่พันห้าร้อยครับ
สองหมื่นสี่พันห้าร้อย
เบาๆครับผม แมนครับผม
ต่อได้อีก
ต่อได้อีกนิดหน่อยครับนิดหน่อยแต่ว่าส่งฟรีร้อยโลนะครับ
ส่งฟรีร้อยโล
นิดหน่อยนะครับนิดหน่อยน้ำใจกันครับ
ป้าพี่น้องเพราะว่า
แมนครับแต่นี่กับห้องถือแล้วครับเนี่ย
น้องกล้องนี่คือห้องบ่บ่หลายพี่น้องเอาไว้ใกล้หมองเอาเลยครับ
แมนครับห้องว่าหลายได้ครับห้องให้ไปเลี้ยงแบ่งกันไปเลี้ยงครับ
งานพี่น้องยังบ่ได้เสียเวลาต่อครับพี่น้อง
บ่ห้องหลายได้ครับ แมนครับผม
เลาะๆหมองเอาละครับพี่น้อง
แมนครับ
หรือว่าพี่น้องจิตใจดีให้ราคาเต็มเลยก็ได้ครับบ่ว่ากัน
แมนครับเพราะว่ามันถือแห้งแล้วครับเนี่ย
<laughs> มันถือครับ ซ้อมได้งัวสองตัวครับสองหมื่นสี่พันห้าร้อยงัวดูกหมูท้องสี่เดือนไอ้หกเดือน
แมนครับผมอ้างไงอ้างดีนะครับตัวนี้ หกเดือนครับผมหกเดือน
กับพอดีพร้อมทศพล
ครับ
วาย แซด หนึ่งหนึ่งหกครับพร้อมใบนะครับนี่นมซีสวยๆเลยครับพี่น้อง
แมนครับ แมนครับ
แข้งขาดีบ่มีตำหนิ
แมนครับ
อ่ะตัวต่อไป
ตัว
ตัวต่อไปเป็นแม่ท้องตัวที่สองครับตัวนี้
แมนครับเป็นแม่ทองตัวที่สองตัวนี้
ตัวนี้ก็หนาใหญ่เนาะ
เป็นสาวทองแรกนะครับตัวเนี้ย
เอาตัวนี้เป็นแม่ท้องแรกเนาะ
แมนครับแต่ว่าเขาเพิ่นอยากดอซื้อ
อ่าเป็นงัวเขาดอแต่ว่าเป็นแม่ท้องแรกครับเขาสังเกตนมเลยครับพี่น้องนม
ๆแมนครับสังเกตน้องก็ได้ครับว่าไม่ห้อยดูดครับ
ยังไม่มีร่องรอยการดูดกันนะพี่น้องครับ
แมนครับผมตัวนี้เป็นทองสี่เดือนครับ
แต่ว่า สี่เดือนก็พอไหน
กับ ซี วาย หนึ่งหกศูนย์
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ตัวนี้สูงกว่าตัวเมื่อกี้เนาะ
แมนครับผม สูงร้อยสี่ห้าครับตัวเนี้ย
สูงร้อยสี่สิบห้าสาวท้องแรกสี่เดือนกับ
สูงก็ตัวว่างหันแมนครับ แมน
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์
แมนครับผม
อ่ะพี่น้องเป็นงัวสีขึ้นสีบักสีบักตาลสุกแล้วกัน
แมนครับผมที่บักตาน
อ่ะเป็นงัวสีนี่ครับ อ่ะตัวดี
ตัวท่องเรียบร้อยครับรับประกันท่องรับประกันตามนี้ครับผม
ตรวจท้องเรียบร้อยครับ วัวท้องมีคลิปวิดีโอการตรวจทุกตัวนะครับพี่น้องรับประกันตรวจการท้องครับรับประกันตำหนิพร้อมเนาะ
แมนครับ แมนครับ
อ่าอ่างอ่างพี่น้องโบดครบเครื่องเลย
ครับผมยางให้เบิ้ง
อ่าตัวนี้เปิดราคาเท่าไหร่ครับผม
ตัวนี้เปิดไว้สองหมื่นหกพันห้าร้อยครับผม
สองหมื่นหกพันห้าร้อยตัวนี้ได้
แมนครับเป็นสาวทองแรกนะครับเนี่ย
ทึ่งสดครับทองแรกแล้วก็ได้สูงกว่าใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้ครับ
แมนครับผม
สองหมื่นหกพันห้าร้อยตัวนั้นสองหมื่นสี่พัน
แมนครับ ห้าร้อย
ก็ร่วมกันกับประมาณ ห้าหมื่นเนาะ
เอ๊ะห้าหมื่นเอ็ดครับแมน
ห้าหมื่นหนึ่งพันบาท
แมนครับ
ยกคู่ราคาพิเศษ
ยกคู่ แมนครับยกคู่ก็ได้ครับ
เอายกคู่ยกคู่หาหมื่นละกันพี่น้อง
แมนครับ
อ่ะยกคู่หาหมื่นส่งฟรีอีกร้อยโลครับ
แมนครับผม
ซื้อสองได้สี่ครับจัดโปรให้พี่น้องเลยครับ อ่าเบอร์โทรเบอร์โทรเบอร์ใดครับแอด
เบอร์โทรติด
อัน กล้อง
เบอร์โทรติดต่อผมนี่ก็
ครับผม
ศูนย์แปดศูนย์สองสามห้าแปดสองแปดหกครับ ไอ ดี ไลน์ผมก็ ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเจ็ดศูนย์เก้าห้าครับ ไอ ดี นะครับเป็น ไอ ดี นะครับ
เป็นไอดี <laughs> ครับผม
แมนครับว่าเป็นเบอร์นะครับเป็น ไอ ดี แล้วก็ Facebook ผมกับก้องพิภพแทนชินครับ
กล้อง กล้องอ่า
ก้องอาณาครับผมก้องอาณาครับพี่มาก้องพิภพแทนชินกับขึ้นด้วยกันครับ
กล้องกันนะ <laughs> กล้องกันนะ <laughs> เดี๋ยวจะขึ้นหน้าจอพี่น้องนะครับสำหรับพี่น้องอยากได้งัวทองครับซื้อสองได้สี่หรืออยากได้งัวแม่ลูกครับ
แมนครับผม แม่ลูกคนละหมื่นกว่าครับแดง
โคมเราเริ่มตั้งแต่แม่ลูกลูกสาวตัวแดงๆพุ่นละครับ
ๆแมนครับ
โคมละหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยเนาะ
แมนครับ
แล้วก็โคมละสองหมื่นกว่าครับพิกัดก็ตั้งอยู่ใกล้ๆบ้านผมนี่แหละพี่น้องใกล้
แมน
อยากเข้ามาเยี่ยมเยี่ยมมายามก็ เข้ามาเยี่ยมน้องกล้องก็แวะมาหาท้าวเงาะได้ครับพี่น้องอยู่ใกล้กันครับน้องไส้ท้าวเงาะนี่แหละครับพี่น้องเอาสุดท้ายโชคๆมานี่ก็ครับผมสวัสดีครับ
แมนครับผม แมนครับ ครับผมสวัสดีครับ